แต่เพลงกล่อมมันนั่นสิมันสำคัญมากจึงได้แนะแล้วแนะเล่า อุบายวิธีที่มันสอดแทรกขึ้นมาแม้เราจะพยายามบำเพ็ญธรรมปฏิบัติ ฟื้นสติปัญญาขึ้นมา ได้มากน้อยเพียงไรก็ไม่พ้นที่มันจะเอาสติปัญญาของเราไปต้มไปแกงมา สู่เรารับทานซะอีกสู่เรากินซะอีกเลยไม่รู้ว่าเรานี่กินปัญญาของตัวเอง ถูกกิเลสต้มมาให้กินเช่นเดียวกับเขาขโมยไก่ใน เล้าไก่เจ้าของนั่นแหละบอกเข้าไปขโมยหาขโมยไก่มาให้กินเขาโดดลงไปขโมยเอาไก่ในเล้าเจ้าของมาต้มให้เจ้าของกินเจ้าของยังไม่รู้ว่ากินต้มไก่ของตัวเอง ยังคิดเพลินไปว่าเขาไปหาขโมยจากบ้านไหน มาให้รับทาน ยังกินเพลินอยู่ทีเดียวเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันกิเลสมันเอา ศรัทธาเอาวิริยะเอาสติธรรมปัญญาธรรมอุตสาหะธรรมขันติธรรม ที่จะปราบมันไปเป็น อาหารต้มแกงมาให้เรากินซะอีกเรายังไม่รู้ว่ากิเลส มาคว้าเอา ตับเอาปอดเราไปต้มมา สู่เรากิน เรายังกินเพลินอร่อยอร่อย ในเนื้อในหนังในตับในปอดของตน อย่างเพลินโดยไม่รู้เลยว่ากิเลสมันเอาไปต้มเอาของเจ้าของนั่นแหละเอาเนื้อเอาหนังเอาตับเอาไตไส้พุงของเราเอาหมักหัวใจเราไปต้มให้เรากินเรายังอร่อยเพลินอยู่ได้นี่ขนาดนั้นล่ะกิเลส แหลมคมไหมฟังที่ท่านทั้งหลาย ละเอียดไหม ถ้าเราอยากจะทราบแล้วคำที่กล่าวเดี๋ยวนี้ขอให้ฟังให้ถึงใจทุกๆท่านนะ ผมตายไปแล้วท่านทั้งหลายจะกังวานขึ้นภายในจิตใจเมื่อท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์ปฏิบัติตามคำที่ผมแนะ ผมบอก อยู่เวลานี้ พร้อมกับการปฏิบัติให้ถึงใจแล้วท่านทั้งหลายจะได้ ปรากฏธรรมบทนี้ประโยคนี้โผล่ขึ้นมา เพราะเป็นความจริงสดสดร้อนร้อนขึ้นที่ใจของเรา เพราะเห็นโทษของกิเลสเห็นขนาดนั้นเห็นความแหลมคมของกิเลสเห็นขนาดนั้นด้วยสติปัญญาของเราซึ่งเหนือกิเลสประเภทนั้นๆถ้ายังไม่เหนือยังไม่เห็น เมื่อเหนือแล้วต้องเห็นต้องรู้ต้องฆ่ากันให้แหลกพินาศสัตโลไม่มีอะไรเหลือนี่แหละสติปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่นำโทษของกิเลส เอาโทษของกิเลสมาแผ่กระจายให้โลกทั้งหลายได้เห็น ผลของกิเลสที่มันสร้างขึ้นมาก็คือภพคือชาติเกิดแก่เจ็บตายได้รับความทุกข์ความลำบากนี่เป็นผลของมันอย่างหยาบๆเห็นได้อย่างชัดเจน สาเหตุตัวที่มันเป็นผู้สร้างนั้นพระองค์ก็นำออกมาแสดงให้รู้เห็นอย่างชัดเจนด้วยกัน นี่เพราะ พระสติปัญญาของพระองค์สามารถแก่กล้าเต็มที่แล้วกิเลสประเภทใดๆจะ มีความเฉลียวฉลาดแหลมคมเพียงไรก็ตามถ้าพระสติปัญญาของพระองค์ยังแหลมคมยิ่งกว่านั้นสามารถฟาดฟันหันแหลก กิเลสให้แหลกแตกกระจายไปหมดจึงได้นำธรรมะมาประกาศสอนโลก จนกระทั่งถึงพวกเราทั้งหลายเวลานี้ นับว่าเรามีอำนาจมีวาสนาบุญญาภิสมภารได้เกิดมาในท่ามกลางแห่งศาสนาได้ยินวี่แววของอรรถของธรรม และยังมี ตำรับตำราเป็นครูเป็นอาจารย์ตลอดครูบาอาจารย์ทั้งหลายแนะนำสั่งสอนเราด้วย เฉพาะอย่างยิ่งก็สอนอยู่เวลานี้ ผมพูดโกงๆผมไม่ได้สงสัยในคำสอนทั้งหลายที่สอนท่านทั้งหลายนี้ว่าได้หยิบได้ยืมมาจากที่ไหน เอาออกมาตามหลักความจริงที่มีอยู่กับทุกคน นั่นแหละมาสอนกันอยู่เวลานี้ ไม่ได้ด้นไม่ได้เดา สอนตามความสัตย์ความจริงที่เป็นมาอย่างไร กิเลสมันเป็นอย่างไรมันเป็นอย่างนี้จริงๆดังที่ว่านี้สติปัญญาเฟ็ดขึ้นมา ขุดค้นขึ้นมาให้เห็นอย่างที่ว่านี้เช่นเดียวกันทำไมกิเลสมันจะ แหลมคมขนาดไหนมันต้องพังจนได้นั่นแหละไม่มีอะไรเหลือ ธรรมเท่านั้นที่เหนือโลก ท่านจึงเรียกว่าโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกนะ ไม่ทำเหนือโลกจะกราบธรรมได้ลงสนิทหรือถ้าทำเหมือนโลกโลกเหมือนธรรมไม่จำเป็นต้องกราบธรรม นี่ก็เพราะธรรมเหนือโลกถ้าพูดถึงฝ่ายเหตุแก้ สิ่งที่ผูกพัน อยู่ภายในจิตใจก็เหนือโลกก็เหนือกิเลสที่เรียกว่าเป็นสมมุติอันหนึ่ง เหนือโลก จนกระทั่งหลุดพ้นไปด้วยสติปัญญาที่แหลมคมเกรียงไกรที่สุดกิเลสไม่อาจเอื้อมได้เลยยอมหมอบราบนั่น เรียกว่าธรรมเหนือโลกทีนี้วิมุตติธรรมคือความบริสุทธิ์ล้วนๆที่ปรากฏขึ้นเพราะอำนาจของ สติปัญญาที่ทันสมัย ก็เหนือโลกนั่นมีแต่สิ่งที่เหนือโลกอยู่อย่างสบาย หายกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปกำหนดถึงภพถึงชาติที่เคยเกิดแก่เจ็บตายมาเท่าไหร่ความรักความชังความเกลียดความโกรธซึ่งเป็นตัวเสนียดจันไร เขย่าหัวใจเหยียบย่ำหัวใจตลอดเวลา พังทลายลงไปหมดเหลือแต่ความอิสระโดยหลักธรรมชาติของจิตเท่านั้น นั่นแหละที่นี่อยู่ในท่ามกลางของสมมุติก็ไม่ใช่สมมุติรู้แบบสมมุติก็ไม่ใช่สมมุติ สุขอย่างสมอย่างอยู่ในท่ามกลางแห่งสมมุติก็ไม่ใช่สุขในสมมุติเป็นบรมสุข นี่คุณค่าแห่งการปฏิบัติ ธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ทุกบททุกบาทสอนเข้าในจุดนี้ทั้งนั้นสอนเพื่อใครสอนเพื่อเราทั้งหลายซึ่งเป็นมหันตทุกข์มหันตโทษถูกจองจำจากกิเลสทั้งหลายประเภทต่างๆเต็มหัวใจ เรายังไม่ตื่นตัวอยู่เหรอจะตื่นเมื่อไหร่ ตายแล้วมันหมดคุณค่าหมดราคาไม่ใช่ทางต่อสู้ เวลาตาย การตายไม่ใช่การต่อสู้ การต่อสู้ก็คือความภาคเพียร มีอะไรทุ่มลงไปอย่าเสียดาย อย่าสงสัย ในเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องโลกสมมุตินิยม ตื่นตามาเช้าก็ตาก็เห็นหูก็ได้ยินจมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็ลิ้มรสมาตั้งแต่วันเกิดเฉพาะปัจจุบันชาตินี้มีอะไรเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดพอจะให้ติดอกติดใจพอใช่เป็นของอัศจรรย์ที่ใช้ติดให้เพลินจนไม่มีวัน ลืมหูลืมตา ธรรมะท่านประกาศสอนไว้อยู่ตลอดเวลาทำไม จึงไม่ถึงใจเราโกนุหาโซจิมานันโด นิจจังปัจฉิเตสติอันทกาเลนะโอนัฏฐาปฏิปังนคเวสถาก็โลกสันนิวาสนี้มันเต็มไปด้วยฟืนด้วยไฟที่กิเลสก่อ ขึ้นมาเผาสัตว์โลกให้รุ่มร้อนอยู่ทุกภพทุกชาติทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้าน ไม่ว่าในน้ำบนบกสัตว์มีที่ไหนกองทุกข์มีที่นั่น แล้วทำไมมาเพลิดเพลินมาหัวเราะกันอยู่ทำไม ไม่ได้จึงไม่เสาะแสวงหาที่พึ่งนี่ เมื่อแปลออกจากธรรมบทนี้ ท่านปลุกสัตว์ทั้งหลาย เทินกันหาอะไร ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟมาตั้งแต่ดั้งเดิมแม้ในตัวของเรานี้ก็คือก้อนธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ตื่นมันอะไร ดินก็รู้ว่าดินเหยียบย่างไปก็มีแต่ดินเท้าที่เหยียบลงไปก็เป็นดินเนี่ย นั่งอยู่เวลานี้ก็เป็นดินเป็นน้ำมันก็เหมือน ขี้โคลนที่ผสมด้วยน้ำแฉะๆนั่นแหละในตัวของเรานี้เต็มไปด้วยธาตุน้ำ ส่วนแข็งๆก็ พวกเนื้อหนังเอ็นกระดูกเหล่านี้ก็เป็นธาตุดินน้ำที่ซึมซาบอยู่ในสกุลกายนี้ก็เป็นธาตุน้ำมันก็เหมือนกับเราเอาขี้โคลนเหลวๆขึ้นมาปั้น เป็นสัตว์เป็นบุคคลมาตื่นขี้โคลนเหลวๆนั่นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่ละอายตัวบ้างเหรอคิดอย่างนั้นสินักปฏิบัติ ก็ขี้โคลนเหลวๆแท้ๆร่างกายของเรานี้ผสมด้วยธาตุน้ำลมก็ผ่านไปผ่านมาลมตามท้องฟ้ามีไหม ทำไมจึงมาตื่นลมในร่างกายของเราเพียงเท่านี้ไฟในเตาไฟก็มีบนฟ้าก็มีอากาศก็มีทำไมไม่ตื่นทำไมมาตื่น ลม ใน เพียงในตัวของเราเท่านี้ โง่ไหมมนุษย์เรา ลมก็รู้แล้วว่าเป็นลมไฟก็รู้แล้วเป็นไฟดินก็รู้แล้วว่าเป็นดินน้ำก็รู้แล้วว่าเป็นน้ำให้กิเลสมันหลอกทำไมของจริงมีอยู่ทำไมไม่ยึด มันว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ชอบใจ ฟังสิมันเอาความจริงมาจากไหนมาหลอกทำไมจึงเชื่อ ดินก็รู้แล้วว่าดินน้ำรู้แล้วว่าน้ำลมรู้แล้วว่าลมไฟรู้แล้วว่าไฟย่างปัญญาลงไป ทำลายสิ่งจอมปลอมทั้งหลายซึ่งมันไม่มีมันเสกสรรปัญญาขึ้นมาให้ได้ สติปัญญามีอยู่ชะลงไปล้างลงไป มันจะได้เห็นความจริงภายในตัวของเราซึ่งเป็นก้อนธาตุแต่ละก้อนละก้อนเท่านั้นมีใจเป็นผู้รู้เป็นผู้รับผิดชอบภายในร่างกายซ่านไปตาม สารพางร่างกาย มีอยู่เท่านั้นเอาชำระจิตลงไปถ้าอยากจะทราบตามคำที่กล่าวนี้ จิตเมื่อมันยังไม่รู้ตัวมันย่อมยึดไปหมด อวัยวะทุกส่วนเป็นเราเป็นของเราแม้ที่สุดจิตกับกายนี้เป็นอันเดียวกัน เป็นความแน่วแน่ภายในจิตใจที่กิเลส มันบีบบังคับ ที่เวลาสติปัญญากระจายออกไปกระจายออกไป ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ตามวิธีการของนักบวชเราในขั้นเริ่มแรกไม่กว้างขวางมากมายอะไรมาก เช่นเกสาโลมานาคาตันตาตะโจนั่นแหละบอกเปิดออกท่านหมายความว่าอย่างนั้น เปิดออกดีออกดูที่ผมเป็นยังไง มันผม ตัวเส้นผมจริงๆมันวิเศษวิโสอะไรสถานที่อยู่ที่เกิดของมันเป็นยังไงเกิดมาจากสถานที่วิเศษวิโสอะไร เกิดมาจากสถานที่สกปรกโสมมซึ่งเกิดมาจากธาตุอันเดียวกันธาตุดิน บนศีรษะก็ธาตุดินผมออกมาก็ธาตุดินมันเกิดเป็นธาตุอันเดียวกันออกมาจากกันเท่านั้น ตื่นมันว่าอะไรอีกนั่น ขนก็เหมือนกันเล็บมัน ก็งอกอยู่ตามปลายมือปลายเท้าก็รู้กันอยู่แล้วว่าเล็บนะ มันสวยมันงามที่ตรงไหน เพียงเล็บ ทำไมจึง ไปเสกสรรปัญญาตื่นลมตื่นแรงหาเหตุหาผลหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เราเป็นผู้มีธรรมในใจจับเข้าไปจ่อเข้าไป ให้ถึงความจริงสิเล็บก็สักแต่ว่าเล็บ ฟันฟังสิกระดูกอยู่ในปากของเรามันก็เต็มไปทั่วสารพางร่างกายมีแต่กระดูกทั้งนั้น แล้วเปิดออกดูก็รู้ ฟันกระดูก ให้ชื่อว่าฟัน ก็เป็นอะไรก็เป็นธาตุดิน หนังหุ้มห่ออยู่นี้เอาเปิดออกถลกออกให้เห็นสิ ไปยังไงภายในมันเป็นสิ่งมีวิเศษวิโสมีคุณค่าสาระอะไรบ้างจึงได้หลงเอานักหนา จึงได้ยึดเอานักหนาเป็นทุกข์ความลำบากเพราะความฝืนความจริง ไม่ได้เป็นไปตามความจริงเมื่อฝืน เชื่อไปตามกิเลสเท่าไรก็ยิ่งก่อโพยเอาทุกข์เผาเจ้าของตลอดเวลานี่แหละท่านเปิดสอนให้เปิดหาความจริง พอถึงหนังเท่านั้นก็ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเนี่ยแปลออก มีหนังเท่านั้นเป็นเครื่องพรางตาสัตว์โลก เมื่อถลกหนังออกแล้วหลงกันที่ไหน ไม่ได้นิยมกันแม้กระทั่งว่าหญิงว่าชายเลยมองดูแล้วน่ากลัวน่าขยะแขยงยิ่งกว่าซากอะไรเลยซากมนุษย์เหล่านี้ ถ้าตายเขาไม่ได้กลัวผี มนุษย์ตายนี่กลัวกันทั้งโลก จะว่ายังไง แล้วถ้าเป็นของดิบของดีใครจะกลัว ก็ยิ้มกันนะสิรักชอบอยากได้นะสิ นี่พอหนังออกแล้วเท่านั้นไปยังไงตัวหนังเองเป็นยังไง คลี่คลายออกดูสิ หนังจริงๆไม่ต้องเกี่ยวกับเนื้อเอ็นกระดูกในร่างกายก็ตาม กระพือออกเวลาถลกออกมาแล้ว คลี่คลายออกเปิดออกดูเป็นยังไง ข้างในของหนังเป็นยังไง ข้างนอกมันเป็นอย่างนั้นมีผิวบางๆฉาบทาไว้หลอกบุรุษ ตาฝาง เมื่อเปิดออกมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยท่านเปิด ดูของปลอม มันว่าสวยว่างามนั่นน่ะของปลอมแล้วเปิดออกไปแล้วมันงามไหม สวยไหมแล้วดูเข้ามาในเนื้อในหนังเอ็นกระดูก ตับไตไส้พุงทุกชิ้นทุกอันมันเป็นอันเดียวกันหมดล้วนแล้วตั้งแต่เป็นของปฏิกูลโสโครกหมดทั้งร่างเหล่านี้ เราสำคัญอะไร ว่ามันสวยมันงามมันน่ารักใคร่ชอบใจปัญสติปัญญาอย่างลงไปตลบทบทวนหลายครั้งหลายหนให้เป็นที่เข้าใจอย่าหนีจากหลักความจริง พิจารณาให้เห็นชัดปัญญาจะหยั่งลงไปหยั่งลงไปเมื่อปัญญาเต็มที่แล้ว เชื่อตัวเองได้อย่างเต็มที่ การปล่อยวางไม่ต้องบอกอุปทาน ฟังที่ว่าอุปาทานความยึดมั่นยึดมั่นเพราะความหลงต่างหาก เมื่อความรู้ได้อย่างเข้าถึงไหนความยึดมั่นถือมั่นจะถอนตัวออกทันทีทีเพราะนั้นเป็นผลของความหลงต่างหาก เมื่อได้ ความรู้จริงเห็นจริงได้อย่างทราบไปตรงไหน ต้อง ความจอมปลอมนั้นต้องพังทลายลงไปพังทลายลงไปอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นที่หนักหนายิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกก็พังทลายลงไปตามๆกัน นะ พิจารณาอย่างนั้นเปิดดูสิ กองทุกข์ ไม่ใช่กองความสุขมันกองทุกข์ ขันธ์แปลว่ากองแปลว่าหมวดนี่แปลว่ากองแล้วกองตั้งแต่ พื้นเท้าขึ้นมาบนศีรษะก็คือกองทุกข์เต็มไปหมด ถ้ามีหางก็จะเป็นทุกข์อีกมีเขาเหมือนสัตว์ก็จะเป็นทุกข์ที่เขาอีกแต่นี่มนุษย์เรายังดีไม่มีหาง ไม่มีเขาจึงไม่ได้มีความทุกข์มากมีเพียงเท่านี้ ก็ทุกขณะตั้งที่เห็นอยู่แล้วนี้ พิจารณาลงไปนักปฏิบัตินี่แหละค้นหาความจริงต่อสู้กับความจอมปลอมต่อสู้ด้วยสติต่อสู้ด้วยปัญญา พิจารณาอย่าคาดอย่าหมาย ว่าจะ ได้สิ้นสุดวิมุตติเมื่อไหร่ ตรงไหนที่มันหนาแน่น ด้วยความลุ่มความหลงความรักความชังความเกลียดความโกรธความสงวนเอาฟันลงไปตรงนั้นให้มันเห็นตามความจริงสิ่งนี้ก็จะพังทลายไปตามๆกัน จนหมด เมื่อเห็นชัดเจนภายในร่างกายแล้ว ล้างไว้ไม่อยู่ เรื่องอุปทานขาดสะบั้นเลยเห็นอย่างชัดเจนภายในจิตใจว่าใจนี้ได้ปล่อยวางแล้วซึ่งสกลกายนี้ แม้จะเป็นสกลกายเจ้าของอันเก่านี่ก็ตาม มันเป็น ของเจ้าของเพราะความสำคัญ ความยึดมั่นถือมั่นต่างหาก พอความสำคัญมั่นหมายและความยึดมั่นถือมั่นได้พังทลายไปเพราะความจริงทำลายแล้วเท่านั้นแม้อยู่ด้วยกันก็ไม่สำคัญมั่นหมายว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเรา ต่างอันต่างจริงอยู่ตามสภาพของตัวเอง นี่ถอน นี่ส่วนหยาบ เมื่อเข้าถึงส่วนหยาบนี้แล้วทำไมจะไม่เข้าถึงส่วนละเอียดได้สติปัญญาอันเดียวกัน เหมือนอย่างไฟได้เชื้อ ไม่ว่าจะเชื้อหยาบ เชื้อละเอียด ไฟจะไหม้ได้หมด ต้นยุงต้นยางก็ไหม้ได้เผาลงไปเป็นเถ้าเป็นถ่านได้ จะลำเล็กลำน้อย ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเผาไปได้หมดไฟจนกระทั่งเป็นเถ้าเป็นถ่านไปตามกันหมดไม่มีอะไรเหลือ ไม่ไฟไม่ได้กลัวอะไรเลยนี่สติปัญญาก็เหมือนกัน ไม่ได้กลัว ว่าอันใดหยาบอันใดหนักมันจะปลอมขนาดไหนปัญญาไม่ได้กลัวเอาให้ถึงความจริงความจริงพังทะลุไปหมด ส่วนหยาบก็พังทะลุ ทั่วถึงไปหมดด้วยความจริงล้วนๆเอาส่วนละเอียด มันจะหนีปัญญาไปได้หรือเพราะมันเป็นเชื้อไฟอยู่แล้วนั่นมันจะต้องไหม้ตามเข้าไป เวทนาความสุขความทุกข์ที่ถือว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นทุกข์เป็นสุขลำบากลำบนอะไรก็แล้วแต่ มันว่าอย่างถึงใจแต่ก่อนเอาปัญญา สอดแทรกลงไปสอดแทรกลงไปยังลงไปสุดท้ายสัญญาก็สักแต่ว่าความจำ สังขารก็สักแต่ว่าความปรุงเท่านั้น แยบแยบออกมาจากจิตเป็นกระแสของจิตแต่ไม่ใช่จิตนั่น มันก็รู้ได้ชัด ยังเข้าไป สัญญาสังขารวิญญาณเป็นอาการแต่ละอย่างละอย่างเพียงเท่านั้น ไฟคือตปะธรรม ได้แก่สติปัญญาลุกลามเข้าไปลุกลามเข้าไปไหม้เข้าไปเผาเข้าไป หดเข้าไปย่นเข้าไปจนถึงอวิชชาปัจจยาสังขาราซึ่งเป็น ตัวสำคัญและละเอียดอ่อนมาก ฉลาดแหลมคมมาก แต่ก็ไม่พ้นสติปัญญาที่ทันสมัยไปได้ จ่อเข้าไปพังเข้าไป จนกระทั่งถึงอวิชชาปัจจยาอ้าวอวิชชาจะพังหรือใจจะพังก็ให้พัง ฟาดกันลงไปที่อวิชชาปัจจยาอยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่ตรงรู้ฟันลงไปที่ตรงรู้เผาลงไปที่ตรงรู้เอา ความรู้นี้เวลาอวิชชาดับไปแล้วความรู้นี้จะดับไปตามๆกันก็เอาดับนั่น จะไม่มีอะไรเหลือ เอาท่านสมมุติว่าอวิชชาดับไปใจนี้จะสิ้นสูญไปเลยเพราะ ถูกสติปัญญาซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เพื่อใจดวงนี้ได้เป็นผู้ทำลายใจจนกลายเป็นใจที่ชิบหายไปปวงไปกับวิชาก็ให้รู้สินักปฏิบัติ แต่สุดท้ายไม่เป็นเช่นนั้นอันใดที่ปลอมอันนั้นพังหมดนะ อวิชชาปัจจยาปลอมอยู่ภายในใจไม่ใช่ตัวใจจริงเป็นกาฝากกัด จิตกัดใจอยู่ในนั้น เหมือนกับกาฝากที่ติดอยู่กับกิ่งไม้แล้วดูดซึมเอา ไม้ทั้งหลายนั้นน่ะเข้าไปเป็นอาหารของตนนี่ก็เหมือนกันมันเกาะอยู่ที่จิตมันดูดเอาจิต เคี้ยวจิตนั่นแหละกินอยู่ตลอดเวลา เมื่อพังอวิชชาลงไปแล้ว ของปลอมพัง ของจริงคือใจพังได้ยังไง นั่นแหละพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์บริสุทธิ์อย่างนั้น เมื่อถึงขั้นเต็มที่อย่างนี้แล้วอ้าวที่นี่มองดูกิเลส จะสลดสังเวชน้ำตาร่วงทีเดียว โอ้ความทุกข์ความภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นมาเฉพาะปัจจุบันชาตินี้เป็นยังไง และไม่ต้องพูดเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วเป็นเอาหลักปัจจุบันคือภพชาติอันนี้เป็นเครื่องยืนยันเลยว่ามันเคยเป็นมากี่ภพกี่ชาติแล้วเพราะอวิชชาเป็น สายโยงใหญ่ให้พาเกิดพาแก่พาเจ็บพาตายวิบาก คือดีชั่วที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นมันทำให้สูงสูงต่ำต่ำหรือลุ่มดอนดอน ไม่เป็นของแน่นอนไม่เป็นของสม่ำเสมอไม่เป็นสิ่งที่ตายใจได้เลยตายใจได้อย่างเดียว ไม่มีสองก็คือ ฆ่าตัวกษัตริย์วัฏจักรอันเป็นเชื้อสำคัญนี้ให้พักชิบหายวายปวงไปจากใจเสียเท่านั้น เป็นที่ไว้ใจจะว่า 100% ก็ร้อยว่า 1000% ก็พัน ว่าเต็มดวงใจก็เต็ม ไม่มีอะไรจะสงสัย นั่น การฆ่ากิเลสฆ่าอย่างนั้นเลย ทีนี้เป็นยังไงเมื่อฆ่ากิเลสตัวลำบากลำบน ตัวทุกข์ตัวยากตัวท้อแท้เหลวไหลอ่อนแอตัวโลเลโลกเลกหมดไปแล้วที่นี่มันโลเลไหมจิตดวงนี้อ้าว จิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตทั้งดวงแล้วโลเลไหมท้อแท้อ่อนแอไหม เหลวไหลไหม มีพลั้งพลั้งเผลอเผลอไหม มีขี้เกียจขี้คร้านไหม ไม่มีอะไรเหลือเลยก็มันก็ทราบได้ชัดที่ว่าสิ่งเหล่านี้คือ ตัวมหาภัย เมื่ออันนี้หมดไปแล้ว เมื่อมันกิเลสมันหมดไปแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่มี นี่ เพราะฉะนั้นจึงอย่าไปกังวล อย่าไปคิดเป็นอารมณ์ว่าเป็นความยากความลำบากนั้น เป็นอารมณ์อย่างนั้นก็คือเป็นผู้รักเป็นผู้กอดรัดกิเลส กลัวกิเลสจะหลุดลอยไปนั่นเองเป็นผู้สดากิเลสยิ่งกว่าธรรม ถ้าเห็นความทุกข์ความลำบากในการประพฤติปฏิบัติธรรมว่าเป็นของยากของลำบากไม่อยากทำก็คือความรักกิเลสความรักวัฏฏะความรักกองทุกข์ตั้งแต่ทุกข์ย่อยจนกระทั่งถึงมหันตทุกข์ไม่มีวันจืดจางไม่มี ต้นสายปลายเหตุคือไม่มีต้นไม่มีปลายนั่นเองจะต้องเป็นผู้ได้ แหวกว่ายในน้ำมหาสมุทรมหาสมมุติมหานิยมนี้ ไปตลอดสาย ตั้งกับตั้งกันหาประมาณไม่ได้นั่นเอง ถ้าเป็นผู้เห็นคุณค่าของธรรมแล้วยากลำบากก็เป็นเรื่องของกิเลสพาให้ยากเอาจนกระทั่งมันหายาก กิเลสตายแล้วมันหายากทันทีนั่นแหละความท้อแท้อ่อนแอเหลวไหลเรื่องเป็นเรื่องของกิเลสเมื่อผ่านมันไปได้แล้วความท้อแท้อ่อนแอเหลวไหลจะไม่มีในหัวใจ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องวิมุตติแหละตั้งแต่จิตมันก้าวออกไปก้าวออกไปเห็นคุณค่าของธรรมมากเพียงไรจะเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้มากเพียงนั้นเพียงนั้นโดยลำดับลำดาสุดท้ายความขี้เกียจขี้คร้านความอ่อนแอท้อแท้เหลวไหลมันไม่มีแล้ว ในปฏิปทาที่กำลังดำเนินอยู่นั่นแหละมันจะมีแต่ความขยับขยับขยับความมุ่งมั่น ที่จะให้หลุดให้พ้นไปถ่ายเดียวความขี้เกียจขี้คร้านหายหน้าไปหมดตั้งแต่กำลังดำเนินอยู่นี่แหละเราจะไปพูดถึงเรื่องขั้นวิมุตติหลุดพ้นซึ่งเสร็จธุระอะไรไปแล้วนั่นเลยผ่าน การรบการ ชิงชัยกันไปแล้วนั้น ในขณะที่รบพุ่งชิงชัยกันอยู่นี่เมื่อธรรมมีอำนาจเหนือกิเลสแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งหมดจะไม่เข้ามาแหยมได้เลย จะมีแต่ธรรมแล้วฟาดกันลงแหลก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  เพลินในอรรถในธรรมที่นี่เพลินในธรรมกับเพลินกับกิเลสในกิเลสต่างกันอย่างไรก็รู้ สุขในธรรมกับสุข ที่เกิดขึ้นจากกิเลสเอาเหยื่อ มาเสียบปลายเบ็ดต่างกันอย่างไรมันก็รู้ นี่แหละการปฏิบัติ ต้องเป็นอย่างนั้นนักปฏิบัติถ้าอยากจะหลุดพ้นจาก มหันตทุกข์ที่ฝังอยู่ภายในจิตใจ แน่นอัดแน่นเทียว ไม่มีจิตใจดวงใดที่จะเบาบางจากกิเลสแล้วถ้าไม่แก้ไม่ชำระไม่ถอดไม่ถอน ไม่พังทลายภาชนะของมันเกือวิชาซึ่งแฝงอยู่ภายในจิตใจให้แหลกแตกกระจายไปเสียเท่านั้น ไม่มีทางที่จะได้พ้นจากทุกข์เอาให้พ้นจากทุกข์โดยเอาทุกข์นั่นแหละบีบคั้นกิเลสนะ กิเลสมันเป็นผู้สร้างทุกข์ขึ้นมาเอาทุกข์บีบคั้นหัวมันลงไป เมื่อ กิเลสมันแตกกระจายลงไปแตกกระจายลงไปแล้วความว่าทุกข์ก็ยากลำบากมันก็หมดไปเองเพราะมันเกิดขึ้นจากกิเลสต่างหากไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมธรรมท่านสร้างความทุกข์ให้คนที่ไหนไม่มี ไม่ว่าจะทำขั้นใดไม่เคยสร้างความทุกข์ความทรมานความลำบากลำบนความมีอำนาจน้อยวาสนาน้อยความท้อแท้เล่ไหลให้คนเลย นี่เป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลที่สร้างขึ้นมา บีบบังคับสัตว์ทั้งหลายไม่ให้ก้าวขาออกได้ ให้เราทราบอย่างถึงใจนักปฏิบัติวันนี้ก็ได้เปิดเผยให้ฟังอย่างเต็มที่แล้วมันมีอยู่ด้วยกันทุกคนนั่นแหละ ผ่านมันไปแล้วถึงจะรู้ถ้ายังไม่ผ่านไม่รู้ นี่ก็ยังดีได้ทราบเหตุทราบผลมันไว้ก่อนทั้งที่ยังไม่ได้ผ่านมันก็ยังรู้มัน ด้วยการแนะนำสั่งสอน ขอให้พากันเอาจริงเอาจัง ความยุติธรรม อย่างแท้จริงนั้นคือความหลุดพ้นที่อย่างเดียวเท่านั้นเป็นยุติธรรม 100% เป็นยุติธรรมเต็มดวง ถ้าลงกิเลสมันได้แฝงอยู่แล้วหาความยุติธรรมไม่ได้มนุษย์เรานี่เราพูดถึงธรรมขั้นสุดยอดเป็นเช่นนั้น มันแฝงที่ตรงไหนไม่มีหลักความยุติธรรมมันจะต้องเอนไปทางเรื่องกิเลสเรื่องเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่กิเลสไม่ใช่เห็นแก่ธรรมความเห็นแก่ธรรมต้องสม่ำเสมอเป็นไปตามเหตุตามผล มันเป็นยังไงการปฏิบัติมา ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ มาจนกระทั่งป่านนี้ทำไมจะไม่มีวี่มีแวว ถ้ามีท่าต่อสู้กันบ้างเฉพาะอย่างยิ่งสติกับปัญญาเป็นสำคัญมากอย่าลืมอันนี้พูดเสมอ เป็นธรรม ชิ้นเอกทีเดียว เรื่องวิริยะเรื่องขันตินั้นหนุนเข้าไป สติปัญญาเราอย่าหวังเอามรรคผลนิพพานเอาหวังความวิเศษวิโสจากอะไรนอกจากสติปัญญาที่จะ ให้เข้มข้นหมุนกันเข้าไป ค่าตรงไหนก็กิเลสหลอกทางตรงนั้นแหละมันแทรกอยู่ตลอดเวลานะ คำภาคเพียรแม้แต่ขณะจิตมันก็แทรกอยู่ตลอดขณะจิตที่จะใช้เป็นสติใช้เป็นปัญญา ขณะของกิเลสมันก็แทรกไปตามแทรกไปตามเพราะมันแหลมคมมากเคยพูดซ้ำ แล้วพูดเล่า เอาให้ทันมันสิ ย้อนหน้าย้อนหลังตลบทบทวนมันก็ทันเองทันกลมายาของกิเลสเมื่อทันตรงไหนมันก็หมอบราบไปมาบราบไปราบไปราบไปจนกระทั่งเอาหมอบราบไม่มีอะไรเหลือแล้วอะไรจะมาหลอก อยู่ไหนก็อยู่ที่นี่ การปฏิบัติ ให้ดูหัวใจตัวเอง